สวัสดีครับ งานแข่งขันการตกหมึกประจำปีของเมืองพัทยาครับผม ตอนนี้อยู่ที่หาดจอมเทียนนะ ทุกคนสามารถดูได้ครับผมเป็นการแข่งขันการตกหมึกประจำปีครับ ชายหาดอยู่ หน้าตลาดไนท์มาร์เก็ตครับผมหาดจอมเทียนซอย9ครับ เป็นหาดจอมเทียนซอย9ตอนนี้ น่าจะเริ่มจังหวะแล้วเพราะว่า สองทุ่มเขาจะปิดการแข่งขันครับผมเริ่มกัน6 โมงเย็นครับผม6 โมงเย็นคนเยอะมากเลยตอนนี้รู้สึกเงียบไปหน่อยแต่นานาเขาตกบานแล้วผมเต็มหมดเลย ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับ หลายคนเลยครับ เป็น คือเขาจะจัดการแข่งขันเกือบ ทุกๆปีครับผมมีการตกปลาบ้างตกหมึกบ้าง นี่นานาเขานั่งไอ้ยืนกัน นู่นก็มีไฟด้วย <laughs> อาจจะมืดๆหน่อยเพราะว่าจะสองทุ่มแล้วครับ ใกล้จะจบแล้วมั้ง เอาไปดู อาจจะเป็นการจัดกิจกรรมครับผม ทุกคนสามารถรับชมได้ครับเพราะว่าเป็นการสนุกสนานในการตกหมึกหรือว่าฟิชชิ่งครับผม เดี๋ยวจะไปดูของรางวัลดูของรางวัล เพราะว่าเขาตกในลักษณะแบบว่า ชั่งเป็นกิโลครับผม ถ้าใครที่ตกได้เยอะกว่า กิโลที่นักกว่าก็ถือว่าชนะครับ จะมีอยู่3ถ้วยครับผม นักท่องเที่ยวเขาก็นั่งดูกันเต็มเลยครับคนเยอะมากครับผมคนเยอะมากครับ นู้นถึงหน้าห้องผมเลยอยู่ข้างหน้าซอย8นู่น พอดีเพิ่งอาบน้ำเสร็จก็เลยเดินมาดูครับ
Out of the water.
ตอน เมื่อกี้ตอนเย็นคนเยอะมากเลย นาเขาช่วงนี้ก็ยืนตกกันแล้วก็เริ่มจะ บางเบาลงไปหน่อยนึงแล้วครับโอ้หลายร้อยคนนะแต่น้ำลงครับผมน้ำลงช่วงนี้น้ำลง นู่นของรางวัลอยู่นู่นแต่ไม่แน่ใจว่าจะได้เยอะหรือเปล่า มีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายครับผมตกได้กันหมดขอให้ ลงทะเบียนจดลงทะเบียน ได้ตั้ง หลายคนครับ คือเป็นการสนุกสนานนะผมการยืนตก นู่นนั่นหนึ่ง นั่นหนึ่งยายมาถึงนี่แล้ว เดี๋ยวไปทักทายนั่นหนึ่งกันครับ นาเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง <laughs> เงียบเลยใช่ไหม ทางนู้นก็เงียบไม่เห็นมีใครมาเลยเงียบกริบเลย ถ้ามีก็จะมารวมผลกันอยู่ตรงนี้ <laughs> เพิ่งเข้าห้องมากลับมาอีกรอบ เดี๋ยวเดินดูอีกรอบนึงครับผมว่านานาเขาได้เยอะไหม <laughs> ไม่ไหวแล้วนะดึกแล้ว ว่าจะมา ตกเสิร์ฟครับผมพอดีเห็นนานาเขาตก หมึกกันเยอะเราก็ เดินดูเฉยๆครับ มีเหยื่อไว้ตกปลาอยู่ตั้งหลายตัวครับผม นี่ถ้วยรางวัลนะผม ยังไม่ถึง2 ทุ่มครับผมเขาจะชั่งเป็นกิโลตรงนี้ครับผมชั่งเป็นกิโล ถ้าใครได้น้ำหนักที่เยอะกว่าคนนั้นก็จะชนะครับผมก็ อันดับ2อันดับ3อันดับ1ครับผม นี่จะเป็น ตอนแรกเห็นนาเขาโดน หมึกกระดองมาตัวใหญ่ครับผมกระดองตัวใหญ่ มีถ้วยรางวัลครับผม โอ้จะมี คันตกหมึกด้วยมีถ้วยรางวัลดู3ถ้วย แล้วก็จะมีของขวัญเยอะอยู่นะครับ ของขวัญเลย ของเจ็คเวย์ครับผมเจ็คเวย์ เจ็คเวย์คือการตกหมึกครับผมแล้วก็จะเป็นของ วีเบส จะเป็นยี่ห้อพวกรอกตกปลาพวกสายหน้าสายลีดมีหมดเลยครับผมตะขอ ผมเล่นปลาใหญ่ก็เล่นของ วีเบส ครับผมเพราะว่าเป็นสเตนเลสที่ดีครับผมแข็งมาก ถือว่าผมใช้ดีนะครับ
F18 นะคะ
นี่ครับผมของนานาเขาได้มาเยอะเลยครับผม นี่เป็นตะขอครับผม เป็นของ รางวัล
น้ำหนักค่ะพี่
มาก ตัวนั้นจะเป็นน้ำหนักดีครับผม
ที่เหลือก็คือแจกตามน้ำหนักหรือว่า ไล่ตามน้ำหนักใช่ไหมหรือว่าไล่ตามเบอร์
อะไร
รางวัลต่อไปคือเขาไล่ตามน้ำหนักหรือว่าไล่ตามเบอร์ ไล่ตามน้ำหนักรางวัลไล่ตามน้ำหนัก
ต้องเป็นน้ำหนักที่เยอะที่สุดครับผม
ด่วน10 รางวัลนะมีอยู่แล้ว
ของขวัญก็ของรางวัลก็เยอะครับผม
ก็รางวัลตามน้ำหนัก รางวัลตามน้ำหนักนะ
อืม
อันนี้เขาได้ที่หนึ่งอยู่แล้ว อันนี้ที่หนึ่งแล้ว อันนี้รางวัลที่หนึ่งแล้วรางวัลที่สองแล้ว มันไม่ได้ด่วน อันนั้นคือด่วน ไม่ ตัดค่ะพี่อันนั้นถือว่าเขาตามแล้วเราก็มาใช่แล้วก็มาไล่น้ำหนักต่อ
มีหมึกกระดองอยู่ 2ตัวตัวใหญ่
รางวัลตามน้ำหนักอันดับ
อยู่ตรงนู้น ตรงนู้นจะเป็นตัวใหญ่ครับ
อันนี้คือได้ที่หนึ่งอยู่แล้วพี่ที่หนึ่งกับที่สองอยู่แล้ว
นี่นี่ 2 ตัว 2ตัวใหญ่
ต้องมาไล่ต่อเลย ที่สองไม่ใช่ที่สองก็คือตามน้ำหนักไงแล้วก็อันนี้คือรางวัลหมึกเล็กสุด
สาย
อันนี้คือรางวัลเล็กสุดที่ได้หนึ่งรางวัล ก็คือรางวัลที่สองใช่ไหม อันนี้คือรางวัลที่สองใช่ไหมเล็กสุด
เจ้าของฟาร์ม
เล็กสุด อันนี้คือก็คือรางวัลที่สอง
ที่ไป test มาเมื่อตอนเย็นครับ เมื่อตอนเย็นผมไปลงเรือมาที่แสมสาร
เล็กสุดรางวัลที่สอง
เป็น
มันเรืองแสงอันเนี้ย
หมึกหอม
วันนี้ไป test ตัวซีรีส์ตัวนี้มา เรือหมึกมาก็เลยโชว์เลยก็ test จริงๆเขาเป็นซีรีส์
เขาพักผ่อนกันหมดแล้วครับผม เป็นการ จัดกิจกรรมแล้วก็ สนุกสนานกันด้วยเยอะแยะเลย นี่ น้องๆรุ่นใหม่เข้ามา อ๋อ <chuckles> มี ไม่กี่ยี่ห้อเองของ อะไรนะ มีแค่2ยี่ห้อเองของเจ๊กเว่กับของวิวเบสครับผม ไม่ได้ของยี่ห้อ ถ้าเป็นการโปรโมท ในลักษณะโยตกหมึกครับผม ใช่ไหมจะไม่มีคันเซิร์ฟหรือว่าพวกสายหน้าสายลีดอะไรเลย คือ โยตกหมึกอย่างเดียว เน้นที่การตกหมึกครับผมเพราะว่านานาเขาตกหมึกกันเยอะ เขาเน้นการตกหมึก อาจจะดึกแล้ว รอแค่เวลาจับรางวัลอย่างเดียว แค่เวลาจับรางวัล โอเคครับผมไลฟ์สดประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอให้เขา ปิดการแข่งขันกัน ว่าใครเป็นคนที่ได้อันดับหนึ่งครับผมเป็น เมื่อกี้เห็นมีอยู่หมึกกระดองสองตัวตัวใหญ่ น่าจะได้น้ำหนักที่ดีกว่าน้ำหนักที่เยอะกว่า สองตัวโอเคครับบ๊ายบายครับทุกคน